ก็น่าจะมีเรื่อยๆทุกคนได้ติดตามค่ะ เดือนนี้แล้วก็เดือนหน้า ใช่ค่ะ
Around the world
around the world around the world <laughs> แต่นั่นยังบอกไม่ได้
กับคุณพ่อคุณแม่ เขาชื่นชมเรายังไงบ้างคะในการที่เป็นระดับ global แล้ว
อ๋อ ก็จริงๆพ่อแม่เขาก็จะคือหนูรู้สึกว่าพ่อกับแม่หนูจะไม่ได้เป็นสายชมชมมากขนาดนั้นมั้งใช่ค่ะปกติแบบปกติสิ่งที่หนูคุยกับแม่ก็คือไม่ไม่ได้พูดอะไรกันมากมายเกี่ยวกับงานเลยค่ะเราจะพูดไปเรื่อยเรื่องอื่นมากกว่าแต่ว่ากับพ่ออ่ะคือพ่อพ่อเขาดังมากช่วงนี้หนูก็จะ
พ่อ
อวยอวยพ่อมากกว่าพ่อเขาดังมากตอนนี้ละครที่เขาเล่นแบบ
เออ
ดังมาก
เห็นเห็นเห็นหนูแซวพ่อว่าพ่อแบบมีละครเยอะกว่าหนูอีก
ใช่
เออ
เขาเล่นละครคิวเขาไม่ว่างนะคะทุกคนแบบหนูจะนัดพ่อไปกินข้าวหนูต้องขอคิวเขาล่วงหน้านะคะ
โอ้เหรอเหมือนศิลปินศิลปินระดับโลก
ใช่ใช่เพราะ ใช่ เพราะว่าเขาเขาแบบคิวเยอะถ้าเกิดว่าใครสนใจให้พ่อหนูไปเล่นละครติดต่อพ่อหนูได้
ได้ถาม
ติดต่อหนูได้เหมือนกัน
ได้ถามพ่อไหมคะว่าพ่อเอาคืนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นที่เราดัง
อ๋อ
ไม่ เออไม่รู้ว่าแต่ว่าเขาเขาแบบคิวคิวทองซึ่งหนูก็ดีใจกับเขามากๆเลยค่ะแล้วแบบคือป้าป่าเป็นคนที่เวลาเขาได้บทอะไรเขาจะทุ่มเทมากๆแล้วเขาจะแบบ เขาเขาจะมีความแบบอายนิดนึงเวลาหนูดูผลงานของเขาแต่แต่เรื่องเนี้ยเขาบอกว่าแบบแอลลี่ไปดูด้วยนะแปลว่าเขาภูมิใจกับเรื่องนี้มาก
เห็นไวรัลของเขาไหมคะ
เห็นค่ะเห็นขนมครกใช่ไหมคะอืมขนมครก
ใน
อย่างการเรา
ในแง่การแสดงอะไรเงี้ยผมพ่อเป็นแบบไอดอลด้วยมันแบบว่า
ก็จริงๆจริงๆในด้านการแสดงหนูรู้สึกว่า เขาก็เป็นไอดอลในการทำงานแล้วกันค่ะแต่ว่าในในด้านแบบเรื่อง
เออ
skill ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพ่อก็จะคอย เหมือนเขาไม่ได้เขาไม่ได้กดดันว่าหนูจะต้องเป็นอะไรแต่เขาก็จะคอยบอกว่าแบบแอลลี่อย่าทำแบบนี้นะถ้าแบบถ้ามีชื่อเสียงห้ามทำแบบนี้ห้ามแบบเออ
ลืมตัวอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะเขาอุ้ยขอโทษค่ะเขาก็จะบอกว่าห้ามแบบลืมตัวหรือห้ามพูดจาไม่ดีทำตัวไม่ดีแบบอย่าเหวี่ยงอย่าวีนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาสอนเขาสอน
โอ้โห
อ่า
ทุกวันนี้ก็เลยได้เป็นลูกสาวแห่งชาติอย่างทุกวันนี้ค่ะ
ไม่ไม่ ก็จริงเหรอคะ
ลูกแห่งชาติหล่อหลอมให้เป็นเราวันนี้
โอ้ยขอบคุณค่ะก็
แต่แต่แต่ยี่สิบเอ็ดแล้วน่าจะเป็นพี่สาวแห่งชาติ
พี่สาวแห่งชาติ
อุ้ยไม่เอาอะหนูอยาก ไม่เอาอะอยาก
ยังเป็นลูกสาวไปตลอด
อยากอยากเด็กไปเรื่อยๆอะค่ะ
เออ
อยากอายุสิบขวบไปตลอดไป
พอเราโตขึ้นคุณพ่อเริ่มห่วงไหมคะการเรื่องนี้ต้องมา
ไม่ค่อยนะคะเออไม่ค่อยพ่อไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ค่ะไม่รู้ <laughs> เกิดการสะกิดกันเกิดขึ้น
ไม่ได้ถาม
คือพ่อพ่อแม่หนูเป็นคนที่ฟรีสไตล์มากเขาเขาก็แบบปล่อยอยากทำอะไรก็ทำแต่แค่แค่หนูรู้สึกว่าพ่อแม่หนูสอนให้รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาสอนให้หนูรู้ขอบเขตของอะไรที่มันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยใช่พ่อแม่ก็ก็ปล่อยค่ะแล้วก็อะไรที่แบบ
อ่า
พอพอหนูโตขึ้นแล้วหนูสมมติหนูอยากจะแบบอ่าลองแบบเฮ้เฮ้ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่เขาบอกว่าต้องดูแลตัวเองให้เป็น